ผู้อาวุโสโกเฉิงว่ายังไง
เขาบอกว่าเงินสด100 ล้านไม่พอ เขาพบสมบัติอื่นๆในส่วนลึกของภูเขาเทียนซุย เราต้องส่งให้เขาเพิ่มอีก500 ล้าน และเมื่อสมบัติถูกขุดขึ้นมา เขาจะจ่ายเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยให้แก่พวกเรา
แม่ รีบโทรหาผู้อาวุโสโกเฉิงเดี๋ยวนี้
แม่ขอคิดดูก่อนนะ มีบางอย่างไม่ปกติกับสิ่งนี้เลย
คุณหมายความว่าอย่างไงผู้อาวุโสโกเฉิงโกงเราเหรอ ผมว่าไม่น่าเป็นแบบนั้นนะ ผู้อาวุโสโกเฉิงน่ะไม่ควรขาดเงินแล้วจะโกหกเราได้ยังไง
เขาส่งหนึ่งรูปภาพมาแล้ว
แม่รูปอะไรให้ดูหน่อยสิ แม่รู้หินก้อนนี้สิประตูหรือว่าอะไรกัน มองแวบแรกก็รู้แล้วว่าเป็นโบราณวัตถุ มันต้องมีขุมทรัพย์มหาศาลแน่เลยผู้อาวุโสโกเฉิงไม่ได้โกหกพวกเรารีบส่งเงินให้เขากันเถอะ
แต่
อ๋อแม่ฉันเจ็บมากเลย
ไม่ต้องกังวลร่างกายของลูกสำคัญที่สุดแม่ไม่สนใจเงินหรอกนะ
อ๋อ ว้าว500 ล้านหยวนเข้าบัญชีแล้วดีนะที่ฉันเคยไปที่นั่น แค่หลอกลวงพวกนี้ก็ได้มาตั้ง500 ล้านหยวนแล้ว happy จริงๆ
ลูกสุนัขตัวนี้น่ารักขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ มันยังสามารถเล่นโทรศัพท์ได้อีกด้วย ทำไมคุณถึงมาอยู่ในบ้านของชวนยุ่นหมิงได้กันล่ะ ฉันอาศัยอยู่ที่นี่นะสิ ฮะ พวกคุณสองคนอยู่ด้วยกันเหรอ มันอย่างที่คุณเข้าใจนั่นแหละ ชวนยุ่นหมิงได้อย่างอายจริงๆ เขาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ได้ยังไง ฮึ เอ๊ะ ชวนยุ่นหมิง หยุดนะ ฉันมีบางอย่างต้องคุยกับคุณ
ฮะ
ฉันต้องการเป็นนักรบเพื่อปกป้องตระกูลหยวนของฉัน เนื่องจากคุณสามารถเอาชนะชินเจ้าได้ แสดงว่าคุณไม่เลวเลยทีเดียวคุณสอนฉันได้ไหม
ไม่มีเวลา
ชวนยุ่นหมิงทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ล่ะรู้ไหมว่าอาจารย์ของชินเจ้ากำลังมา คุณกำลังจะตายนะ ทำไมคุณถึงบ้านักกันล่ะอาจารย์ของชินเจ้านั้นคือปรมาจารย์ฝานเขาแข็งแกร่งกว่าคุณเป็นร้อยเท่าเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นจะมารบกวนฉันทำไมทำไมคุณไม่ไปหาปรมาจารย์ฝานคนนั้นเพื่อสอนคุณกันล่ะ
ชวนยุ่นหมิงคุณน่ารังเกียจได้อย่างอายฉันเกลียดคุณ ฉันจะไปหาอาจารย์ฝานเพื่อให้เขารับฉันเป็นศิษย์ให้ได้ ฉันจะทำให้คุณเสียใจไปตลอดชีวิต
ประธานหยางทำไมปรมาจารย์ฝานยังไม่มาได้รอมา2 ชั่วโมงแล้วนะ งานปรมาจารย์ไม่ว่างหรอกนะจะล่าช้าก็ไม่แปลกสมาคมศิลปะการต่อสู้ของเรา ยังต้องแสดงความจริงใจได้รอต่อไป ฮะนั่นอะไร ปรมาจารย์ฝาน เขาสามารถเดินบนน้ำได้เขาเป็นระดับปรมาจารย์อย่างแท้จริง ปรมาจารย์แบบนี้ไม่มีใครเทียบได้อย่างแท้จริง
นี่เหรอปรมาจารย์ที่แท้จริง สามารถเดินบนน้ำได้ นี่เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังเลยนะ เขาสามารถทำแบบนี้ได้ ฝานจงสือ ต้องมีพลังมากกว่าซวนย่วนหมิงแน่เลย ถ้าทำให้อาจารย์ฝานรับฉันเป็นลูกศิษย์ได้ ตระกูลหยวนของฉันก็จะไม่โดนรังแกอีกต่อไป
ทำความเคารพปรมาจารย์ฝาน ประธานหยาง มันน่าจะชัดเจนนะว่าทำไมชายชราผู้นี้จึงมาที่นี่ ชวนย่วนหมิงฆ่าลูกศิษย์ของคุณชินจางปรมาจารย์ฝานมาที่นี่เพื่อฆ่าชวนย่วนหมิง สมาคมศิลปะการต่อสู้ชิงโจจะช่วยปรมาจารย์ฝานด้วยกำลังทั้งหมดที่เรามีอย่างแน่นอน ปัญหาของชวนย่วนหมิงนี่มันมากเกินไป ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะตายด้วยน้ำมือของผู้อาวุโสเกอเฉิงหรือว่าน้ำมือของปรมาจารย์ฝานกันแน่ ก็จบไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับไว้พบกันใหม่นะครับ